นับจนถึงเวลานี้เท่ากับว่าฤดูกาล 2024-25 ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเหลือเกมแข่งให้แฟนบอลได้รอลุ้นรอรับชมเอาใจช่วยกันอีก 4 เกมนะครับ 4 เกมดังกล่าวแบ่งเป็นเกมพรีเมียร์ลีก 3 นัดสุดท้ายที่จะเริ่มต้นในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้ คือการเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮม ยูไนเต็ดต่อด้วยสุดสัปดาห์กลางเดือนวันที่ 17 กับทริปเดินทางเข้าเมืองหลวงไปเยือนเชลซี และกลับมาปิดซีซั่นโดยการเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดส่งท้ายรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ส่วนอีกหนึ่งเกมอย่างที่รู้กันว่าถือเป็นเกมแห่งฤดูกาลสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปโดยปริยายนะครับ กับนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่รูเบน อโมริมและลูกทีมสร้างผลงานชั้นเลิศเอาไว้ด้วยการไร้พ่ายมาตลอด จนกลุยทางผ่านกลับมาลงเล่นที่ซานมาเมสได้อีกครั้ง และคู่แข่งที่ต้องเจอกันก็คือเพื่อนร่วมลีกที่อันดับในตารางคะแนนไม่ห่างกันมากนักท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับซึ่งจุดที่น่าสนใจคือเกมนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกมีกำหนดวันแข่งในระหว่างกลางเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ 37 กับ 38 คือจะเตะกันในวันที่ 21 พฤษภาคมนั่นหมายความว่าจะมีทีมหนึ่งที่ต้องกลับมาลงสนามปิดท้ายฤดูกาลด้วยความชื่นมื่นและทีมจะกลับมาส่งท้ายซีซั่นเกมลีกพร้อมคราบน้ำตาและทุกอย่างที่ว่ามาจะจบลงภายในกรอบเวลา 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วด้วยนะครับด้านรูเบน อโมริมหลังประสบความสำเร็จในเป้าหมายขั้นต้นอย่างการพาปีศาจแดงเข้าไปรอชิงถ้วยยูโรปาลีกแล้วเจ้าตัวก็ยืนยันว่าหลังจากนี้ทุกอย่างก็ไม่ได้พิเศษเพิ่มเติมอะไรโฟกัสการทำงานก็จะกลับมาเป็นเรื่องของเกมลีก 2 นัดจากนี้ซึ่งเขาเองก็รับรู้และเข้าใจดีถึงบริบทที่แตกต่างกันว่านี่คือรายการที่พวกเขามีผลงานต่ำกว่ามาตรฐานและน่าผิดหวังอย่างมากและนั่นคือจุดที่เขาตระหนักว่าต่อให้จะมีการพาทีมเข้าไปรอชิงยูโรปาลีกได้แล้วก็หาใช่ว่าจะนำเอาสิ่งหนึ่งมาลบล้างภาพความล้มเหลวของอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้แต่อย่างใดอีกทั้งยังออกโรงส่งสัญญาณเตือนถึงบรรดาลูกทีมด้วยว่าเกมลีก 2 เกมจากนี้นี่แหละที่จะสำคัญมากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับตัวผู้เล่นเองที่ต้องรีดผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกันภายในและดูว่าสุดท้ายแล้วใครที่คู่ควรจะถูกใช้งานในเกมสำคัญอย่างนัดชิงยูโรปาลีกที่จะมาถึงเราคงจะไม่ได้มีการฝึกซ้อมมากนักก่อนถึงรอบชิงชนะเลิศดังนั้นผู้เล่นจึงต้องต่อสู้ใน2เกมจากนี้เพื่อแข่งขันชิงตำแหน่งในรอบชิงชนะเลิศบอลถ้วยต่อเมื่อถูกนักข่าวถามว่าใน2เกมลีกจากนี้ที่ต้องเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเชลซีเราจะได้เห็นเขาพักผู้เล่นแกนหลักบางส่วนไปเลยหรือไม่ตัวอย่างเช่นบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ลงแข่งมาต่อเนื่องกล้ำศึกหนักมาตลอดไปจนถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่กลายมาเป็นตัวละครสำคัญในระบบหลังสามของกุนซือวัย 40 ปีและในแง่สภาพร่างกายแล้วอาจต้องพิถีพิถันกันหน่อยกับการบริหารเวลาในการลงสนามเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุทางฟุตบอลอาจจะส่งผลกระทบถึงการสุ่มเสี่ยงจะลงเล่นนัดชิงบอลถ้วยไม่ได้ตัวรูเบน อโมริมก็ยืนยันว่าเขาเองไม่ได้มีความคิดเรื่องว่าจะพักใครเป็นพิเศษเพราะอีกแง่หนึ่งของการเตรียมความพร้อมก่อนเกมสำคัญนั้นบางทีการลงเล่นต่อเนื่องเพื่อให้ตัวนักเตะคุ้นชินกับจังหวะจะโคนของเกมการแข่งขันให้มากที่สุดก็เป็นแนวทางการเตรียมความพร้อมที่ดีกว่าการเลือกจะพักผู้เล่นคนนั้นออกไปไม่ให้มีส่วนร่วมกับเกมเลยอย่างสิ้นเชิง ผมคิดว่าบางครั้งมันก็ดีกว่าที่จะได้ลงเล่นต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ผมกำลังจะป้องกันจริงๆก็คือผู้เล่นกลุ่มเปราะบางเสี่ยงจะได้รับบาดเจ็บ อย่างเช่นบรูโน่ เฟร์นันเดสเขาอาจได้พักในเกมสุดท้ายก่อนเจอกับท็อตแนม แต่เกมกับเชลซีมีการเลื่อนไปเป็นวันศุกร์ เพราะงั้นเราก็ได้เวลาพักเพิ่ม ที่สุดแล้วผมยังยืนยันว่าเรายังเต็มที่ในเกมลีก บรูโน่ไม่มีปัญหาแน่ แต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ยังไม่ชัวร์นัก นั่นคือเรื่องของปัจจัยต่างๆที่เราต้องบริหารจัดการ แต่พวกเขาก็ต้องมีเกมเล่น เพราะการได้ลงเล่นมันย่อมดีกว่าการอยู่เฉยๆอยู่แล้วต่อที่ประเด็นเรื่องว่าเขารู้สึกตึงเครียดหรือกดดันมากแค่ไหนเกี่ยวกับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยรองของทวีปที่รออยู่ พอคู่แข่งคือท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมร่วมลีกที่รู้ไส้รู้พุงกันดี แถมยังเป็นทีมประเภทงูเหลือมเชือกกล้วยที่ยูไนเต็ดแพ้ให้เสมอในการเจอกัน 4 เกมหลังสุดที่ผ่านมารวมทุกรายการแน่นอนผมเครียดอยู่แล้ว ผมเครียดเพราะมีรอบชิงรออยู่ ถ้าเราทำไม่สำเร็จมันก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย แต่เบื้องต้นคือเราแฮปปี้ที่ไปถึงตรงนั้น ที่เหลือเราค่อยมาดูกันไปดีกว่า มันจะเป็นนัดชิงที่ยิ่งใหญ่ และเราจะพยายามเต็มที่เพื่อให้ได้ชัยชนะมา อย่างที่ผมบอกแล้วว่า อย่างน้อยเราสามารถทำสิ่งนี้เพื่อตอบแทนแฟนบอลของเราได้ หลังจากที่พวกเขามอบทุกสิ่งทุกอย่างในการสนับสนุนเราผ่านช่วงฤดูกาลที่ยากลำบากนี้มามากมายขณะเดียวกันรูเบน อโมริมยังมอบความหมายของการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกด้วยว่าสำหรับเขานั้นมันมีค่ามากกว่าแค่การได้สิทธิ์เข้าไปเล่นและรอรับรายได้ที่มากขึ้นในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกหากแต่สำหรับเขาถ้าทีมคว้าแชมป์มาได้เขามองไปที่เรื่องของขวัญกำลังใจที่ทีมของเขาจะได้รับมาเป็นต้นทุนเพื่อการตั้งต้นสู้ในฤดูกาลหน้าที่วาดหวังกันว่าสิ่งต่างๆมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นให้ได้เงินมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดจากการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแม้กระทั่งเป็นแชมป์มันจะเป็นความรู้สึกสะสมที่ว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆนี้ได้ความรู้สึกในแง่ของการตอบแทนบางอย่างกลับไปสู่แฟนบอลมันไม่ใช่แค่เรื่องของการได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้นหากแต่มันจะมีความหมายในแง่ความรู้สึกว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นได้โดยเพิ่มเติมในส่วนประเด็นเรื่องสิทธิ์การได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกผ่านโควต้ายูโรปาลีกที่หลายฝ่ายวิเคราะห์กันมาตลอดว่ามันมีความสำคัญต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากในแง่ของเงินรายได้ที่จะเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ทางบัญชีของพวกเขาที่เผชิญอยู่ให้บรรเทาดีขึ้นนั้นล่าสุดก่อนที่สื่อจะหยิบคำถามเรื่องนี้ไปถามรูเบน อโมริมจนได้มาซึ่งคำตอบดังกล่าวก็มีแกรี่ เนวิลที่เล่นประเด็นนี้เอาไว้ผ่านทางรายการพอดแคสต์ของเจ้าตัวที่ชี้ว่า Impact ในด้านการเงินจากสถานะแชมป์ยูโรปาลีกมันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆต่อทั้งยูไนเต็ดเองและคู่ชิงอย่างท็อตแนมอีกทั้งยังเชื่อด้วยว่าภายในสัปดาห์ก่อนถึงนัดชิงฝ่ายบริหารของทั้งสองสโมสรเองก็คงต้องมีการประชุมภายในเกี่ยวกับแผนงานการประเมินกระบวนการทำงานของทีมในตลาดหน้าร้อนนี้เพราะความสำเร็จในยูโรปาลีกจะหมายถึงปัจจัยในด้านงบลงทุนของแต่ละทีมที่ส่งผลต่อยอดไปที่สเปคของบุคลากรใหม่ที่จะดึงเข้ามาสู่ทีมได้ด้วยโดยอดีตกัปตันทีมปีศาจแดงแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องของผลที่ตามมาในระดับใหญ่หลวงมากๆไม่ทางใดก็ทางหนึ่งที่มันจะกระทบต่อพวกเขาเมื่อไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ก็ได้รับอุปสรรคเพราะงั้นคุณต้องมีการประชุมคณะกรรมการที่คิดเรื่องนี้กันในช่วงไม่กี่สัปดาห์หน้าเพราะการประสบความสำเร็จของผู้จัดการทีมส่วนหนึ่งมาจากปัจจัยเรื่องการลงทุนในทีมและการมีกระบวนการคัดสรรบุคลากรที่ดี หากคุณภาพในแง่การคัดสรรผู้เล่นเข้ามาใหม่มีแค่ครึ่งเดียวหรือมีงบในการลงทุนเริ่มต้นแค่ 50-60 ล้านปอนด์มันย่อมเทียบไม่ได้แน่กับการตั้งต้นที่งบ 120 ล้านปอนด์และมันหมายถึงโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลหน้ามันก็ย่อมลดน้อยลงตามปัจจัยแปรผันดังกล่าวไปด้วยผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกว่ามันถูกต้องจริงๆไหมที่ฟุตบอลมันดำเนินไปแบบนี้แต่ทุกวันนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ความสำเร็จมีราคาแพงในการจ่ายเพื่อให้ได้มาและนั่นคือสิ่งที่เป็นเดิมพันในปีหน้ามันน่าเศร้าใจเมื่อมองว่าไม่มีใครเลยที่พูดถึงยูโรปาลีกในแง่ของความภาคภูมิใจของการได้ชูถ้วยและคว้าเหรียญรางวัลมาคล้องคอพวกเขาไม่แต่พูดถึงเรื่องนี้ภาพมุมมองของการให้ได้มาซึ่งโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกที่จะทำให้คุณการันตีรายได้ระดับ 80 ล้านปอนด์แน่ๆมันให้ความรู้สึกเหมือนตัวรายการไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะผลพลอยได้ของรางวัลต่างหากที่คนสนใจกันมากที่สุดผมหนุนสุดตัวอยากเห็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าแชมป์แต่ดูเหมือนเกมนัดชิงครั้งนี้มันจะไม่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่เพราะคุณภาพของทั้งสองทีมที่น่าผิดหวังมาตลอดทั้งซีซั่นแต่อย่างไรก็ตามมันจะเป็นโอกาสพิเศษมากๆของพวกเขาในเกมที่บิลเบาครั้งนี้ย้อนกลับไปที่รูเบน อโมริมเจ้าตัวยังถูกสื่อชงคำถามเกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่กูรูนักวิเคราะห์ไปจนถึงอดีตผู้เล่นตำนานของทีมเองก็ยังออกมาวิจารณ์เอาไว้ว่ายูไนเต็ดของเขานั้นทำผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกได้เลวร้ายน่าอับอายจนเกินไปซึ่งบางการวิจารณ์มีการพาดโยงไปที่ชุดความคิดและวิธีการที่ทีมของรูเบน อโมริมนำไปลงเล่นในสนามว่ามันช่างแตกต่างกับเวลาเล่นรายการบอลยุโรปเกินไปหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำพูดของรอยคีนที่ออกมาชี้ว่าทีมของรูเบน อโมริมไม่ได้แสดงออกถึงความพยายามที่มากพอเวลาเล่นในพรีเมียร์ลีกกรณีนี้กุนซือปีศาจแดงเองให้คำตอบในเชิงที่กึ่งโต้กลับและกึ่งยอมรับว่าผลงานมันก็เป็นอะไรที่รับได้ยากจริงๆโดยเขาบอกว่าเราพยายามทำอย่างดีที่สุดแต่ผมก็เห็นด้วยว่าเราควรทำได้ดีกว่านี้ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับคำวิจารณ์เหล่านั้นเพราะเราสมควรได้รับมันถ้าเรายอมรับทุกอย่างในฤดูกาลนี้ไม่ได้ผมคิดว่าเราอยู่ผิดวงการแล้วผมยอมรับเรื่องนี้และเห็นด้วยกับคำวิจารณ์ทั้งหมดแต่ณตอนนี้ผมคิดว่ามันชัดเจนจริงๆว่าเราต้องฉลาดและเลือกเสี่ยงเราต้องเสี่ยงกับการรับคำวิจารณ์มากมายจากทุกคนเพราะมาตรฐานของรอยคีนรวมถึงผู้คนเหล่านี้นั้นสูงมากจริงๆแต่ผมต้องเลือกว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสโมสรไม่ใช่สำหรับตัวผมเองปิดท้ายที่ความคิดเห็นของไซมอน สโตนคนข่าว BBC ที่ออกมานิยามถึงคู่ชิงชนะเลิศยูโรปาลีกในปีนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งเขาใช้คำว่าไม่ต่างอะไรกับนัดชิงประเภทการวัดกันของทีมที่ผลงานน่าผิดหวังทั้งคู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีผลงานในยุโรปที่ดีกว่าในพรีเมียร์ลีกในเกมลีกทั้งยูไนเต็ดและท็อตแนมต่างเหมือนกันก็คือเป็นทีมที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยขาดความสม่ำเสมอคงเส้นคงวาแต่พวกเขากลับพากันไปถึงนัดชิงยูโรปาลีกได้สำหรับยูไนเต็ดเส้นทางของพวกเขาผ่านทีมจากสเปน2ทีมและทีมฝรั่งเศสอีก1ทีมผมคิดว่าแชมป์ยูโรปาลีกมันเหมือนตั๋วพิเศษในแบบที่อนุญาตให้คุณออกจากคุกไปเลยฟรีๆไม่ว่าทีมไหนได้ยูโรปาลีกไปครองพวกเขาคงพูดได้ว่ามันเป็นฤดูกาลที่เลวร้ายสำหรับพวกเราจริงๆนั่นแหละแต่เราหนีมันมาได้เราได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเห็นไหมและทีมจะได้เงินเข้ามาเพิ่มขึ้นมากด้วยโดยส่วนตัวผมมองว่ายูโรปาลีกครั้งนี้มันสำคัญมหาศาลมากๆสำหรับรูเบน อโมริมเพราะไม่มากก็น้อยแน่นอนที่มันจะส่งเอฟเฟกต์ไปที่เรื่องของความศรัทธาที่ผู้คนจะมีต่อไอเดียมีต่อวิธีการของเขามากขึ้นนอกจากนี้เม็ดเงินที่จะได้จากการกลับไปเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกจะไม่ต่างอะไรกับกุญแจวิเศษไขประตูให้พวกเขาหลุดพ้นจากปัญหาที่มีได้ง่ายมากขึ้น